ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมพื้นที่นะครับเจ้าของต้องการจะขายหนึ่งแปลงนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองตารางวานะครับ ติดถนนเส้นนี้เลยนะครับหน้ากว้าง ประมาณสิบหกเมตรนะครับสิบหกถึงสิบ สิบหก สิบเจ็ดเมตรประมาณนี้นะครับ นะครับถ้าเป็นวาก็ประมาณแปดวานะครับความกว้าง รูปแปลงจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ โฉนดคุดแดงนสสี่จอนะครับรูปแปลงอย่างนี้ ที่ต้องการจะขายนะครับคือตั้งแต่หลักตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็ยาวไปนู่นนะครับยาวไปถึงตรงที่ถมนะครับ หน้ากว้าง ประมาณสิบหกเมตร สิบหก สิบเจ็ดเมตรนะครับ กำลังทำบ้านสวยเลยนะครับติดกับที่ถมไว้แล้วนะครับแต่ที่แปลงนี้ยังไม่ได้ถม เป็นสวนไผ่นะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมด้านใน นะครับเดี๋ยวชมรูปรูปโฉนดนะครับโฉนดหันหัวขึ้นทิศเหนือนะครับจะเป็นลักษณะนี้ นะครับรูปแปลงสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับเนี่ย หนึ่งงานก็อีกเจ็ดสิบสองตารางวานะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองตารางวา นะครับ ขายยกแปลงนะครับเจ็ดแสนห้าหมื่นบาท นะครับเจ็ดแสนห้าหมื่นบาทราคานี้ มาต่อกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับ นี่นะครับโฉนด คุดแดงนสสี่จอนะครับ รูปแปลง ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว นะครับสี่เหลี่ยม ออกจากตรงนี้นะครับไปถนนเส้นตัดใหม่นะครับจากอำเภอปากพีไปที่ สระแก้วนะครับ จากตรงนี้ออกไป เพียงแค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้นก็เป็นถนนตัดใหม่นะครับเป็นถนนสี่เลน ตัดจากอำเภอปากพีนครนายกนะครับมาที่สระแก้วอรัญนะครับเป็นถนนสี่เลนนะครับ จากตรงที่ดินที่จะขายนี้ออกไปเพียงแค่ ห้าร้อยเมตรเท่านั้นนะครับ ที่ดินติดถนนเส้นนี้เลยนะครับ เป็นสวนไผ่นะครับเป็นสวนไผ่อยู่ใน ชุมชนในหมู่บ้าน นะครับ ทางเส้นนี้ก็ออกไปถนนเส้นสามสามถนนสุวรรณสอนเดิม ได้นะครับทางเส้นนี้ออกไป จากตรงนี้ไปก็ประมาณ หกกิโลนะครับออกไปถนนตัดใหม่นะครับจะออกไป ถนนถนนเส้นสามสามถนนเดิมนะครับถ้าถนนตัดใหม่ออกไปด้านนี้ เพียงแค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้นนะครับออกไปพอวิดโค้งตรงนั้นก็ถึงถนนตัดใหม่เลยทีเดียว นะครับ ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับมีคนมาต่อให้ หกแสน แล้วนะครับเจ้าของไม่ขายนะครับ เจ้าของต้องการขาย เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท นะครับ มีขอบเขต ไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ น้ำประปานะครับก็มีเรียบร้อยนะครับอยู่นี่เลย นะครับ นี่เลยนะครับเจ้าของต้องการที่จะขายนะครับ เป็นสวนไผ่นะครับลักษณะนี้ นะครับติดถนนหน้ากว้างประมาณ สิบหกเมตร นี่เลยนะครับเป็นสวนไผ่อย่างนี้เลยนะครับหลักเขตก็ตั้งแต่ริม ที่ของเพื่อนนะครับแล้วก็มา ฝั่งนี้นะครับ มาถึงติดกับที่ที่ถมไว้นะครับ เป็นที่ของพี่น้องนะครับแต่ แต่คนพี่ไม่ขายนะครับคนพี่เขาถมไว้แล้วนะครับจะขายแค่คนน้อง นะครับต้องการที่จะขายนะครับอันนี้ นะครับติดถนนไฟฟ้าน้ำประปาเรียบร้อยก็ มาก็สามารถที่จะถมได้นะครับถมได้เลย นะครับ ถมได้เลยนะครับเนื้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองตารางวา ติดถนนห่างถนนสี่เลนเพียงแค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้น นะครับ ค่อนข้างจะสะดวกสบายนะครับ ห่างจากตัวเมือง ปราจีนบุรีนะครับ สิบสี่กิโลนะครับแล้วก็ห่างตัว ตลาดประจันตคามก็สิบสี่กิโลเช่นกันนะครับตรงนี้ นะครับโฉนดคุดแดงนสสี่จนะครับ บัตรเดินเข้าไปด้านใน เดี๋ยวเข้าไปด้านในนะครับแต่ว่าหมา บ้านข้างเคียงก็เห่านะครับเดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปด้านใน นี่นะครับแบบนี้เลยนะครับ หน้ากว้างนะครับมีขอบเขตด้านนี้มีเสาปูนชัดเจนเรียบร้อยนะครับเนี่ย นะครับมีเสาปูนเรียบร้อยแล้วก็ กว้างมาอีกด้านหนึ่งนะครับเนี่ยมาถึงตรงที่ อ่าถมไว้นะครับมันจะมีหลักหมุดอยู่แล้วนะครับถมไว้ตรงเนี้ย หน้ากว้างประมาณ สิบหกเมตร นะครับสิบหกเมตรแล้วก็ลึกเข้าไป ด้านในนะครับ ในแปลงก็จะมีแต่ไม้ไผ่นะครับ ตรงนี้ มีแต่ไม้ไผ่ นะครับ สนใจก็ลองเข้ามาชมได้นะครับ ถ้า เหมาะสำหรับที่จะทำเป็น ร้านค้านะครับ หรือทำเป็นห้อง ห้องเช่าก็ได้นะครับ ตรงนี้ ทำเป็นห้องแถวได้เลยนะครับ เจ็ดแสน เจ็ดแสนห้าหมื่นบาทนะครับ ราคาเจ้าของโดยตรงนะครับ เจ้าของก็อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ สนใจ ชมรูปโฉนดก็ทักไลน์เข้ามานะครับ บัตรก็จะส่ง รายละเอียดให้ทางไลน์นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ หลักเขตมีชัดเจนนะครับ ตามเสาปูนที่เขาทำไว้นะครับ แล้วก็ลึกเข้ามา อ่าไม่ไกลนะครับ ลึกเข้ามาก็ประมาณ เจ็ดสิบเมตร นะครับ ประมาณหกสิบเจ็ดสิบเมตรเท่านั้นนะครับ ก็ค่อนข้างจะสี่เหลี่ยมนะครับ ตามรูปแปลงเนี้ยสี่เหลี่ยมสวยงามเลยทีเดียว นะครับ เนี่ย ตามรูปแปลงนี้จะสี่เหลี่ยม นะครับ ค่อนข้างจะสี่เหลี่ยมเลยทีเดียวนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองตารางวานะครับ ขาย เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท ห่างถนนตัดใหม่เพียงแค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้น นะครับ พื้นที่ เสมอถนนนะครับ เสมอถนนเลยทีเดียว ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้นะครับ ถ้ามาจากเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นะครับ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนั้นหนึ่งร้อย สิบสามกิโลนะครับ เดินทางมาจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต หนึ่งร้อยสิบสามกิโลนะครับ ถ้าเปรียบเทียบจากชลบุรีนะครับ ชลบุรีหนึ่งร้อยยี่สิบเก้ากิโลนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดิน แปลงเล็กนะครับ ติดถนนลาดยาง นะครับ ถนน ห่างตัวเมืองปราจีนบุรีแค่สิบสี่กิโลเท่านั้น นะครับ ถ้าติดถนนเส้น สามสามนะครับ ถนนสุวรรณศรตัดใหม่ที่ตัดจาก อำเภอปากพีนครนายกนะฮะ ถ้าตัด ถ้าติดถนนเส้นนั้นมีแต่ไร่ละสามสี่ล้านห้าล้าน นะครับ แต่อันนี้เป็นแปลงเล็ก ลงจากถนนสุวรรณศรตัดใหม่ มาเพียงแค่ ห้าร้อยเมตรนะครับ เนื้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สองตารางวานะครับ ขายยกแปลง นะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท อันนี้เป็น ราคาที่เขาขายกันทั่วไปนะครับ ถ้าสนใจ ที่ดินติดถนนลาดยางนะครับ สวยๆก็ลองเข้ามาชมได้นะครับ อันนี้ทางเจ้าของฝากมานะครับ เจ้าของก็นั่งอยู่ ตรงนั้นนะครับ ตรงที่ถมไว้นะครับ แปลงของ พี่สาวนะครับ แต่ของน้องสาวเนี่ยต้องการจะขาย ใช้หนี้นะครับ ที่ติดจำนองอยู่นะครับ ติดจำนองอยู่ แสนกว่าบาทนะครับ ก็มาถ่ายถอนแล้วก็โอนได้เลยทีเดียวนะครับ ถ่ายถอนออกจากธกสแล้วก็โอนได้เลยนะครับ ทางเจ้าของแจ้งไว้แบบนั้น มาชมที่แล้วสนใจก็นัดถ่ายถอนแล้วก็โอนได้เลยนะครับ นะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาเปรียบเทียบจาก ฉะเชิงเทรานะครับเดินทางมาจากฉะเชิงเทราแปดริ้วนะครับ ระยะทางที่ท่านจะเดินทางมาก็แปดสิบห้ากิโลเท่านั้น นะครับแปดสิบห้ากิโลแล้วก็ นครราชสีมานะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบกิโลนะครับ จากที่ดินตรงนี้ไปตลาดโรงเกลืออรัญสระแก้วนะครับขี่ตามถนนตัดใหม่ไปก็ ไปถึงอรัญนะครับไปถึงตลาดโรงเกลือเลยก็หนึ่งร้อยสามสิบเก้ากิโลนะครับ จากตรงนี้ออกไป ที่ ถนนตัดใหม่นะครับถนน เส้น สามสาม นะครับถนนตัดใหม่จากอำเภอปากพลีนครนายกตัดไปที่ สระแก้วอรัญนะครับ จากตรงนี้ออกไปถนนเส้นนั้นเพียงแค่ ห้าร้อยเมตรเท่านั้นนะครับ นี่นะครับมีหลักเขตชัดเจนนะครับ หลักเขตก็จะเท่ากันนะครับแล้วก็ตัดตรงไป ตามรูปแปลงก็จะสี่เหลี่ยมนะครับแบบนี้เลยนะครับ ความกว้างนะครับความกว้างของที่ดินเนี้ยนะครับ จะเท่ากับแปลงที่ถมไว้แล้ว นะครับความกว้างจะเท่ากับแปลงที่ถมไว้เลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ ประมาณสิบหกเมตรนะครับความกว้าง ความกว้างเท่ากันนะครับจากมุมตรงเนี้ย นะครับแล้วก็ตัดตรงไปนู่นเลยนะครับไปติดเสาปูน ไปติดเสาปูนด้านนู้นนะครับ นี่นะครับจากเสาปูนตรงเนี้ยนะครับตรงหมุดมีหมุดโฉนดอยู่นะครับ แล้วก็ตัดตรงไปนู่น นะครับตัดตรงมานี่เลย นี่นะครับตามทิวเนี่ยนะครับตัดตรงมาแล้วก็จะมีหลักปูน มาถึงหลักนี้นะครับ นี่นะครับมาถึงหลักปูนหลักนี้ ติดกับเพื่อนบ้านนะครับตรงนี้เลยนะครับมีหลักปูนอยู่นะครับ นะครับกว้างเท่ากันนะครับกว้างก็ประมาณ อ่าสิบหกเมตรนะครับ หน้ากว้างสิบหก ท้ายก็กว้างสิบหกเมตรนะครับแล้วก็ ยาวประมาณ หกสิบเมตรนะครับกำลังสวยนะครับสี่เหลี่ยม กำลังสวยเลยทีเดียวนะครับติดถนนลาดยางนะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับคุณคุณทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่าน ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยกดติดตามด้วยนะครับ บัตรก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูง นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอจบที่แปลง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ตารางวานะครับ ยก ขายยกแปลง เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ติดถนนลาดยาง ไว้แต่เพียงเท่านี้ นะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณมากครับ นี่นะครับ ถ้าถมแล้วก็จะเท่ากันนะครับ อันนี้ บัตรอีกนิดนึงนะครับ ถ้าถมแล้วก็เนื้อที่จะเท่ากันนะครับ ค่อนข้างจะสวยเลย นะครับอันนี้เป็นของพี่นะครับ ถมไปแล้วไม่ได้ขายนะครับ แปลงที่จะขายคือแปลงติดกัน นะครับ เนื้อที่เท่ากันเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอ จบไว้เพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณมากครับ